สวัสดีค่ะพ่ออ้วนค่
เออ
สวัสดีครับพ่ออ้วนครับ
ะ
สวัสดีเออสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่
ครับ
สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เออ
ค่ะงวดวังหันหลุดเนาะคุณพ่อ
เออ
งวดนี้เอาไหมค่ะตามต่อเนาะค่ะถ้าหลุดแล้วมันมักเข่าเนาะค่ะหลุดแล้วก็สิเข่าบัดนี้เป็นจังไดคุณพ่อฝันมื้อใดนี่
ฝันเมื่อคืนละ
ฝันเมื่อคืนนี่
เออฝันว่าไปยกเฮือนให้เขา
อืม
ไปปลุกเฮือนเฮ็ดเฮือนให้เขา ไป เฮ็ดเฮือนแล้วยกเฮือนแล้ว คือยังย้ายนวลก็ไปเฝ้าน้ำแล้ว คือมีสองคนนี่ที่เฮ็ดเฮือนบัดนี้
อืม
คือมีสองคน บัดนี้เอาพัดลมใหญ่มาเปิดใส่ พัดลมใหญ่มาเปิดใส่ก็คือยังย้ายนวลก็สิเอา ก็เลยเอาไปตั้งไว้ลุมคือยังใต้ขอนไม้นี่บัด
ค่ะ
คือยังใต้ขอนไม้ กองตารางเฮือนแบบ คือยัง เลี้ยวเข้าไปมีหมาอยู่ในหั่น มีหมาอยู่ในหั่นไปไล่อยู่เด้
อืม
สิไปไล่มันมาหยังอยู่นี่ว่าซั่น
ค่ะ
เออสิไปไล่มันแล่นเข้าด่างมันบัด
อืม
แล่นเข้าไปอยู่ในด่างไว้สิไปลัด ตีเอา ก็บ่ทันได้ตีดอกมีผู้ชายผู้หนึ่งมาจะขายของบัด มาแต่ขายของ เราคือยังกันมีแนวห่างอันห่างกันหมาห่างนั่นนี่ใต้ เป็น แนวปิดเป็นวงกลมสุบสุบเสื้อหัวมาเฮ็ดให้เฮาเบิ่ง นี่นี่หมามันสิมนเขานี่ว่าซั่น
อืม
มันสิมนเขานี่ไปนี่รัดคอเลยว่าซั่น มันว่า คือยังมันป้าตาไปค้างขายของตลาดนัดตลาดจังนี่แหละ
ค่ะ
มาเอาโซ่ให้เบิ่งสีชมพู สีชมพูมันเอาสวมหัวให้เบิ่ง นี่นี่เอานี่ว่าซั่น โอ้เอานี่ล่ะหมายังบ่มากวนเฮายังได้เฮ็ดเฮือนนั่นบอกกับเมีย
อืม
เฮายังได้เฮ็ดเฮือนถึงขึ้นถึงเฮือนก็สำบายว่าซั่น คือยังเป็นข้องหลุดไปเรื่อยเฮือนหม่องเฮ็ดก็ได้ บัดนี้ เอาน้ำเขาเขาว่า เท่าไหร่แล้วว่า ห่วย ต้นทุนมันก็ยี่สิบบาทแล้วเด้อล่ะว่าซั่นเขาว่า เดี๋ยวเท่าไหร่ดีเนาะว่าซั่นแล้วก็บ่ทันได้เอาว่ากันดอกบัดนี้ ก็บ่ทันได้ว่ากัน ก็คือยัง เออสิเอาอยู่แต่หิ สิใส่จังไดว่าซั่นคิดไป ใส่จังไดว่าซั่นก็คิดบัดนี้ คือยังเขาคนมาตัดไม้นี่บัดนี้ เขามาซื้อต้นมะขามใหญ่
อืม
ต้นมะขามใหญ่คือยังอยู่บุรีคือยังอยู่บ้านเก่าบุรี
ค่ะ
คือยังอยู่บ้านเก่าบุญ งานี่เป็นรูปๆลงมาแล้วหลายหลายงา เขาเขาเราเอาลูกน้องมาว่าตัดเอางามันนี่ก่อนว่าซั่น
ค่ะ
ตัดเอางาบัดนี้แต่ลูกน้องหมอนึงหันว่าห่วยว่าซั่นก็สิเฮ็ดบ่อนบุกคักปานนี้บ่ไหวแล้วว่าซั่นจ้างมื้อละสามร้อยนึงว่าซั่นสิบุกคักปานนี้บ่ได้ดอกว่าซั่นมันละรวยหน้ารวยหลังหาทางหลีกอยู่ว่าถ้าไปคันเฒ่าแก่บ่มามันก็รวยอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
เออก็เขาก็ตัดลงเขาก็ค้อนเอาแตะงามันเดินแล้วต้นใหญ่อันใหญ่มันสิมาเอาที่หลังว่าซั่นเขาว่าให้เจ้าเฝ้าอยู่นี่เด้อว่าซั่นก็เฝ้าไว้ให้เขาแล้วเนี่ยอยู่เฮือนเนาะ
อืม
อยู่เฮือนบุรีคือยังอยู่บ้านนู่นดิ
ค่ะ
คือยังกกขามต้นอยู่กกม่อง
ค่ะ
อยู่บ้านนู่นดิ
อืม
บ้านเก่าบ้านพ่อตู้แม่ตู้พุ่นนี่
ค่ะ
มาก็คือยังอันนั้นคือยังมาสิกลับคือยังสิกลับไปเอาเนี่ยมาใส่อันนี้ล่ะใส่หมานี่ล่ะ
ค่ะ
ใบบ่ทันฮอดแต่ว่าจังไดบ่หูเมื่อก่อนเนี่ยว่ะ
อืม ฝันซ้ำนี่
เออ
อืม
เรือนเก่านี่คุณพ่อจำได้บ่ครับว่าบ้านเลขที่เท่าใด
บัว
จำบ่ได้เนาะ
เออ
ค่ะ
เป็นบ้านหลังเก่าสมัยแต่ก่อนแต่หลังพุ่นตั้งแต่เป็นหนุ่มพุ่นเนาะ
ตัวไว้ตา เออพ่อตู้ตายายพุ่นล่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ที่สำคัญนี่ สำคัญนี่คือจำนวนตัวเลขเนาะ
เออ
ที่เขาบอกมาว่าสามร้อย
เออ
เขาบอกมาว่าค่าจ้าง
เขาเขาว่าค่าแรงดอก
ค่าจ้างค่าแรงนี่สามร้อยเนาะวันละสามร้อย
เออ อืม อืม
ก็อย่าลืมยี่สิบนำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออ
ยี่สิบ
ที่
ค่าแรง
ที่เพิ่นเว้าขึ้นมา
ยี่สิบนี่เป็นราคาของหมอสุเพื่อหัวมาหล่อ
ค่ะ
มาให้เบิ่ง
สองศูนย์สามศูนย์
อืม
ในความฝันของคุณพ่อนี่ซ้ำว่าเขาบอกเลขแล้วเนาะ
เออ
คุณพ่อ
เออ
เขาให้ตัวเลขมาแล้วค่ะ เพราะว่าเขาบอกราคาของนี่ยี่สิบบาทเขาว่าแม่นบอก
เออ
แล้วก็ราคาค่าแรงวันละสามร้อยแม่นบอกคุณพ่อ
เออ
อันนี้คือตัวเลขเนาะค่ะ ที่เขาให้มาแล้วเนาะค่ะ
ที่ได้ยินเว้าในความฝันเนาะ
คัน
ค่ะ
เออ
ที่คุณพ่อฝันเกี่ยวเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าให้ตีเอานี่คุณพ่อสิตีให้ตัวไหน
เก้าสองศูนย์นี่แหละ
เก้าสองศูนย์
เออ
เอามาแต่ไสเก้าสองศูนย์
ก็ฝันว่าเฮือนเก่านี่แหละ
อืม
เออ
เรือนเก่า
ของเออของเก่าของตาเฮือนตาพ่อตาแม่ตา
ค่ะ
พ่อของแม่แม่
ค่ะ
ของแม่ผู้นี้
บาดนี้สองเนี่ยมาแต่ไส
ก็เขาให้อันนั้นยี่สิบบาทนี่แหละ
อ๋อ คุณพ่อเก้านี่จะสิตีอีกนามหนึ่งก็คือผู้เฒ่าเนาะค่ะ
เออ
ผู้เฒ่าคุณพ่อกับคุณแม่นี่
อืม
ฝันอยู่นำกันเป็นผู้เฒ่าทั้งสองคนเนาะ
เออ เออ
อาจสิเป็นเก้าก็ได้ละสองคน
เก้าคิดว่าเก้าเป็นหลักแท้ๆมาแท้ๆ
ค่ะ
ก็อย่าลืม
ถ้าสองศูนย์ นี่ก็ ตัดใจกันเอาแล้ว
ค่ะ แต่คุณพ่อเพิ่นให้มาสามตัวคือเก้าสองศูนย์เนาะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมสองศูนย์
เออ เออ
กับสามศูนย์เนาะ
เออ
เฮือนที่ไปเฮ็ดนี่เฮ็ดแล้วเหรอคุณพ่อเห็นเป็นรูปร่างเฮือนแล้วไป
ห่วย เฮ็ดเป็นรูปร่างเฮือนแล้ว
อืม
อืมเป็นเฮือนเป็นหลังแล้ว
เออ ถ้าขึ้นก็บัดขึ้นไปเทิงบัดคือยังเฮือนเขานี่
ครับ
คือยังเฮือนเขา
อืม
แม้แต่เก่าตาโดดขึ้นบันไดไป
อืม
เป็นเฮือนเก่า เป็นเปิงเป็นซ่านออกไปธรรมดาดิ
ครับ
ค่ะ ในความฝันนี่คุณพ่อนี่ ฝันว่าได้ไปเฮ็ดเฮือน
เออ
ได้ไปสร้างบ้านเนาะค่ะ
เออ
ถ้าฝันแนวนี้ฝันดีค่ะคุณพ่อ
บ่
ได้สร้างบ้านได้เฮ็ดเฮือนนี่ฝันดีค่ะ
เออ
ถ้าฝันแบบนี้เนาะ
เออ
ตามโบราณเพิ่นว่า
แม่นบ่
สิมีโชคค่ะ ถ้าฝันว่าได้สร้างบ้านสร้างเฮือนสร้างซ่านนี่ เป็นฝันที่ดีเนาะค่ะแต่ว่า
เออ
พอเฮ็ดไปเฮ็ดมามันคือจังมันบ่แม่นเฮือนเจ้าของแม่นบ่คุณพ่ออืม
เออ
แต่คิดว่ามันเป็นเฮือนผู้อื่น
เฮือนผู้อื่นเหรอ
แต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาได้สร้างเนาะค่ะ
เออ เออ
เฮาได้สร้างก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีค่ะ ตัวเลขคุณพ่อให้มาแล้วเนาะค่ะ เก้าสองศูนย์ เลขสามตัวสองตัวกับสองศูนย์ สามศูนย์เนาะ
เออ
ตัดเลนเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออตัดเลนเอา
ค่ะ เป็นแนวทางของพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดน่าจับตามองค่ะ เพราะว่าเลขงวดว่าหันหลุดค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ คิดว่าน่าจะมาเนาะค่ะ คิดว่าน่าจะมา แต่บ่ฮู้ว่าสิเข้าคลิปใดเท่านั้นเนาะคุณพ่อเนาะ ค่ะก็รอ
เออ
ไปอีกเนาะค่ะ ว่าคุณพ่อนี่สิฝันว่าจังไดค่ะ
เออฟังฟังเบิ่งอีกมันสิฝันจังได
ค่ะ เดี๋ยวแอดมาตามให้อีกเนาะค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางของพ่ออ้วนในงวดนี้ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่
มีซ้ำนี่เนาะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณพ่ออ้วนได้หลายค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะ
เออขอบคุณ
ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ พ่ออ้วนนี่เพิ่นฝันว่า มีคนเนาะค่ะ ให้เพิ่นไปย่อเฮือนให้เพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่พ่อเอื้อพ่อพ่ออ้วนนี่ได้ไปย่อเฮือนยกเฮือนสร้างเฮือนให้เขาเจ้าเนาะค่ะ ไปกับภรรยาเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นว่าในความฝัน พอยกเฮือนไปยกเฮือนยกหยังแล้วก็มีคนมาขายหมวกให้เพิ่นว่าค่ะ เป็นคือหมวกนี่ เพิ่นก็เลยถามว่าราคาจักบาทเนาะค่ะ เขาก็เลยบอกว่าราคายี่สิบบาท เพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ แล้วก็ฝันต่อไปอีก ฝันว่า เขาตัดไม้เพิ่นว่าเห็นเขาตัดไม้เนาะค่ะ ก็เลยไปนั่งเฝ้าเนาะค่ะนั่งเฝ้าเขาตัด ต้นมะขามให้เพิ่นว่าต้นไม้ให้เพิ่นว่าค่ะ ไปนั่งเฝ้าให้เขาเจ้าเนาะค่ะเขาเจ้าตัดไม้แล้วก็มี คน ที่ตัดไม้นี่เว้าขึ้นว่าค่าแรงมื้อละสามร้อยบาท เพิ่นว่าค่ะ ในการตัดไม้ทำงานนี่ค่าแรงมื้อละสามร้อยบาท คุณพ่อเพิ่นฝันแนวนี้เพิ่นว่า คุณพ่อก็เลยได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือเก้าสองศูนย์เนาะค่ะเก้านี่มาจาก คุณพ่อนี่เป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะน้ำเก่าเพิ่นว่า แล้วก็จับสองศูนย์ใส่เพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าฝันเห็นหมวกเนาะค่ะ หมวกราคายี่สิบบาท หรือบ่กะผู้เฒ่าสองคนเนาะค่ะ เพราะว่า แม่นวลกับพ่ออ้วนนี่เป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะฝันว่าได้ไปถึงสองคนไปสร้างบ้านเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เก้าสองศูนย์เนาะค่ะศูนย์นี่มาจากหมวกเป็นวงกลมเพิ่นว่าค่ะ หรือว่าราคา ของเนาะค่ะ ราคาหมวกนี่ยี่สิบบาท เพิ่นว่าค่ะ จับมาใส่กันเป็นเก้าสองศูนย์เลขตีจากฝันค่ะ ส่วนสองศูนย์นี่เป็นราคาของหมวกเนาะค่ะ เลขราคาหมวกนี่ ยี่สิบบาทเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้สองศูนย์มาแล้วก็สามศูนย์นี่เป็นค่าแรงของคนงานเนาะค่ะ วันละสามร้อยเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยจับสามศูนย์ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัดออกมาค่ะ เป็นแนวทางของพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่ออ้วนสุขูสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ กันไว้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ